นะครับมันเป็นความรู้ที่ดีและบางครั้งอาจจะได้เห็นสิ่งแปลกๆหรืออาจจะไม่แปลกก็ได้นะครับแต่ผมเชื่อว่าผมจะได้สิ่งดีๆกลับไป รวมทั้งถึงความภาคภูมิใจที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาบำบัดนะ
อ่ะไปคุยกับกบก่อนเร็ว
คุยได้ทุกบอกบที่เนี่ย
อบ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 
มีคอนโดให้อยู่ด้วยมีน้ำท่วมท้องเลย
ตอนนี้เราให้สมาชิกเดินสำรวจฐานต่างๆนะครับ เช่นบ่อกบ บ่อปลา บ่อ เลี้ยงปลากระชัง ปลาตีน แล้วก็ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลน ซึ่งมีข้อมูลแอบซ่อนอยู่บ้างเล็กน้อย เดี๋ยวเราจะกลับไปถามเพื่อนๆสมาชิกครับ
ครับผม
ว่าเรียนรู้แล้วได้อะไรบ้าง
ครับผมขอบคุณครับพี่
อ้าวกลุ่มที่หนึ่งคุณเอ ยกมือหน่อยครับคุณเอนะครับ น็อตนะครับอ่าแปม แปมอ่าสามแปมสี่ปุ้ยครับ ห้าหนึ่งหกคุณเล็ก คุณอ้น คุณอ่าคุณอ้นใช่ไหมครับคุณอ้นอ่าเจ็ด แปดอ้นเก้าคุณหมวยสิบคุณอาร์ตสิบเอ็ดเดีย สิบสองคุณตองสิบสามหนุ่มสิบสี่ คุณเอเอมีไหมครับ สิบห้า คุณแคปเปอร์นะครับสิบหก เอ๊ะ เอาละ เอาละชิบหายแล้วปัญหาไม่เกิด สามกับเจ็ดอยู่ด้วยกันเว้ย รวมกันไม่ได้
สมัยเนี้ย มันถ้าเออมันมันมันขึ้นได้ในน้ำเค็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะทนเค็มได้ถ้าเป็นต้นไม้อื่นเนี้ยเฉาตายหมดอ่ะ เพราะว่าอะไรฮะใบเนี่ยเขาจะมีต่อมขับเกลือบริเวณใบ นะปากใบก็ซ่อนอยู่ใต้ท้องใบเกลือที่ถูกขับออกมาเมื่อน้ำเลยก็จะเหลือแต่เกล็ดของเกลืออยู่ในนี้รสชาติเป็นไงฮะ
เค็ม
เค็มเดี๋ยวเราลองดู
ชิม
อวัยวะของร่างกายส่วนไหนครับที่ลิ้มรส ลิ้น ลิ้นไม่ใช่ปาก เดี๋ยวเราลองดู โอ้โหสงสัยกลัวสารเคมีปนเปื้อนไม่เป็นไรคุณแดงเทสให้ก่อน ไม่เป็นไรเลยเราลองครับ โอ้โห อุตส่าห์เลียซะแฉะเลยเปลี่ยนเลย
อาจารย์ลองบ้างไหมฮะ
นี่เหมือน เคยลองเหมือนกันแหละ แต่โอ้น่าเกลียดมากเลย
ต่ออีก
นะนี่ภูมิปัญญาชาวบ้านนะถ้าหากว่าเคใบเล็กจะเป็นสีแดงโกกางใบใหญ่จะเป็นสีเขียวอ่อน อันนี้บอกบอกเด็กๆได้นะเพราะว่าหลักสูตรปีห้าหนึ่งนะครับบังคับใช้ทั่วประเทศต้องเรียนรู้เรื่องระบบนิเวศตัวนี้ด้วยนะครับ สิ่งแวดล้อมเพราะนั้นโกงกางใบใหญ่และโกงกางใบเล็กทีนี้มาดูรากอากาศเขา รากอากาศเมื่อกี้นี้แสมเป็นรากแบบ
มันใหญ่ไป
กวากหนามโผล่ขึ้นมาจากดินเหมือนแท่งดินสอส่วนโกงกางนี้ไม่เหมือนเขาโกงกางจะไม่แบบแบบค้ำจุนอ่าลองยกยกยก รากก็จะงอกออกมาอย่างนี้ งุ้มลง
เรียนคุณพ่อ
นะ
เฮ้ย
ไม่ใช่แบบนี้ แบบนี้นะครับงุ้มลงนะครับ
เฮ้ย ถูกคนเลยนะ
น้ำหก
ขนาดนี้ทีเดียวหรือ
นั่งดื่มน้ำอย่างนั้นเลย
ไม่ใช่หรอก มันเป็นข่าวลือมากกว่า อ่ะนี่ดู
มันเล็กอ่ะ
มันจะมีเป็นตุ่มเล็กๆๆๆบริเวณผิวของรากนะครับจุ่มไปในน้ำ
ไม่เรียบด้วย
น้ำที่เราใช้
ไม่เรียบ
ไม่เรียบ
ธรรมดา เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เดี๋ยวมันไปไม่ถูก อุตส่าห์ท่องมานะเนี่ย
แอบอยู่หลังต้นไม้อะ
ท่านก็อย่าแฉลบสิ น้ำที่เราใช้อาบใช้ล้างต่างๆเนี่ยไหลลงท่อระบายน้ำแม่น้ำแม่น้ำไหลลงสู่ทะเล ธรรมชาติสร้างป่าชายเลนปิดปากแม่น้ำไว้หมดเลยเพื่อเป็นตัวอะไรครับผิวนี้จะดึงคาร์บอนไดออกไซด์ไปช่วยในการสังเคราะห์แสง นะครับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์โดนขึ้นไปแล้วแล้วปลดปล่อยเป็นออกซิเจนละลายลงน้ำเติมอากาศให้สัตว์น้ำหายใจก่อนไหลลงสู่ทะเลธาตุอาหารต่างๆที่ปนเปื้อนจะดึงไปใช้ในการเจริญเติบโตเป็นตัวกรองน้ำ ให้น้ำสะอาด นะครับถ้าลมมาปุ๊บก็จะเป็นตัวกำบังคลื่นลมที่ดี นะเพราะฉะนั้นในนี้เป็นเป็นรากอากาศซึ่งสำคัญมาก
แม่ดูดิ
<laughs> แล้วดูการขยายพันธุ์เขา ผมให้ดูการขยายพันธุ์ไม่ให้ดูไอ้ตัวที่ใช้ขยายพันธุ์ นะตรงนี้ โอ้จะห้อยลงมาต่องแต่ง สูงๆหน่อยดิ ข้างล่างมันน่าเกลียดนะคนยิ่งคิดไม่ดีอยู่นะครับดูนี่ดีนะครับอันนี้เป็นกลีบเลี้ยงอันนี้เป็นผลนึกถึงฝรั่งกับทับทิมไว้นะคล้ายๆกันแต่ที่ยืดออกมานี่ก็คือราก กองกลางมีรากงอกจากผลในขณะยังห้อยติดอยู่กับต้นแม่ ไม่ใช่ มันงอ ไว้ข้างบนเถอะน่าเกลียดมาก นะครับแล้วพอแก่ปุ๊บมันก็จะหล่นตรงนี้แหลมเลยนะครับปักลงไป นี่แหละครับ มันพัฒนาดีมากเลยปักจึกลงไปเลยเหมือนปลาลูกดอกเลย จากนั้นมันก็จะถอดหัวออก อือ ตรงนี้ทำหน้าที่เหมือนหมวกกันน็อก กันยอดอ่อนไม่ให้หักแล้วยอดอ่อนนี้ก็จะแตกมีข้อและปล้องนี่คือลำต้น ตรงนี้ไม่มีข้อและปล้องแต่มีตุ่มช่วยในการหายใจ
โน้ตลงน้ำเนี่ย
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากเราสามารถใช้ฝักเนี่ย
สาวได้สีชมพูไปแล้วอะ